เมื่อผมได้ไปทำงานณร้านสะดวกซื้อที่ปั้มน้ำมันแห่งหนึ่ง แต่แถวนั้นเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความอันตรายมาก เพราะมันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Doppelganger ออกอาละวาดแถวนั้น Doppelganger คือสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานที่สามารถเลียนแบบรูปร่าง หน้าตา และพฤติกรรมให้เหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งแบบเป๊ะๆได้เลย มันไม่ใช่เงาหรือภาพสะท้อน แต่มันคือตัวตนสุดสยองขวัญที่อาจจะมาแทนที่คุณได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Shift at Midnight และนี่คือเวอร์ชัน demo ครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าผมเนี่ยชอบเล่นเกมแนวตรวจเอกสารมาก ตัวอย่างเช่นพวกเกม Paper Please และ That's Not My Neighbor ซึ่งพอพูดถึง That's Not My Neighbor เนี่ย เกมนี้ก็มีความคล้ายๆกันเลยครับ โดยเราเนี่ยจะต้องตรวจเช็คลูกค้าที่มาซื้อของในร้านของเรา ว่าพวกเขาใช่ Doppelganger หรือเปล่า ซึ่งถ้าหากใช่เนี่ย และสวัสดีครับ ผม Mr.Umm นะครับ ผู้ที่ชอบทำงานกะกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ และในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปล่า Doppelganger พร้อมกัน และนี่ก็คือ fan art สุดน่ารักที่วาดโดยคุณอูด้งเป็น Mr.Umm plushie สุดน่ารัก มันทำให้ผมคิดเลยว่าถ้าหากผมทำ plushie ของตัวผมขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะอ๋อแล้ว plushie ที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะครับ ผมจะทำไว้ก่อนเอง ขอบคุณคุณอูด้งมากเลยนะครับสำหรับ fan art น่ารักน่ารักแบบนี้ โอ้ขอขอบคุณ donate หกสิบเก้า บาทจากคุณอากิด้วยนะครับ คือจะให้ใส่ชุด springlock และกระโดด backflip ผมว่าผมน่าจะโดน Springlock Fever ตั้งแต่เดินก้าวแรกแล้วนะ และขอขอบคุณ donate หนึ่งร้อย บาทจากคุณหมีหรือคุณเฟรดดี้แฟสแบร์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นค่าหนมน้าอีกแล้วทำไมหลายคนอยากจะหนมน้าผมจัง ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับสำหรับ donate มันเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยล่ะครับ และท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งนั่นคือการกดไลค์ครับ มันทำได้แบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงินสักบาทสักสตางค์เลย ยิ่งพวกคุณกดไลค์ให้ผมเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยล่ะครับ ดังนั้นผมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณอัพสตัน คนละเกมนี่ What the hell เอ้าเจอโทเค็นเฉยเลย เอาไปซื้อโคล่า เจออีกอันละเนี่ย ผลของการเป็นคนดื้อเนี่ยแหละครับ ขี้สำรวจนะครับ ผมในฐานะเจ้าของร้าน หรือพนักงานร้าน ผมจำเป็นต้องตรวจสอบร้านโดยรอบก่อนครับ เพื่อดูว่าเออมันมีพวกคนจรจัด หรือพวก Doppelganger แถวนี้หรือเปล่า นี่ไง จับกลุ่มครับ ตัวทองทองเนี่ยจับกลุ่มให้หมด นี่แน่เขาให้เขาหน้าร้าน ผมเข้าหลังร้าน เอ้ย อ๋อ มันคือห้องน้ำมันออกไปทางข้างนอกได้ด้วยเหรอ โอ้เหรียญ โอ้เหรียญ เหรียญ อุ้ยรวยจัด หมายความว่าไงมีให้ซ่อนด้วย <laughs> ให้มันมาแทนที่คุณ ฉันอยู่บนโลกนี้มาตั้งยี่สิบปีแล้ว รู้ไหมว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง อยู่ๆแกจะมาแทนที่ฉัน แกบ้าหรือเปล่า ไปที่ break room นะครับ อุ๊บ ที่นี่เขารวยกันจังเนาะทำเงินตกกันเต็มเลยอะ ปืน เอ้า <laughs> ต้องเล่น tutorial ให้ได้ก่อน Employee only คือว่าผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น กาแฟ โอ้พระเจ้า ผมต้องการกาแฟตอนนี้เลย ผมหมายถึงตอนนี้จริงๆนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเชื่อมกัน มันมีให้ซ่อนกับมีให้เก็บปืน งั้นหมายความว่าบางตัวเราสู้ได้ แต่บางตัวเราก็สู้ไม่ได้ อ๋อ นี่ไง buy cola เรามีอยู่ ยี่สิบเอ็ด โอเค มีเศษ ซื้อมัน โอ้โห แม่ง ขวดอย่างกับเบียร์ สามารถโยนล่อได้เหรอ เดี๋ยวก่อน ผมคิดว่าซื้อมากิน โควต้าคือทำให้ได้ ห้าสิบ บาท ได้เลยครับเจ้านาย แล้วนี่อะไรอ่ะ หน้าที่ที่พนักงานต้องทำ อ๋อ อันนี้ผมทำไปแล้ว มันเลยขีดก็คือไปเอาไอ้เนี่ยขวดโคล่ามาจากตู้กดน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ถุงดำนะครับ ถุงขยะนั่นแหละ เอาพวกชิ้นส่วนต่างๆ ในห้อง storage ไปทิ้งเหรอ ไอชิ้นส่วนพวกนั้นใช่ไหม ใช้เอ่อไม้ม็อบเช็ดเลือด แล้วก็ restock ให้เสร็จโดยใช้ไอ้พวกกล่อง แล้วนี่คืออะไร อ๋อ นี่ไง Doppelganger ด้านล่างนี่คือวิธีเช็ค Doppelganger นะครับ นั่นก็คือเอ่อให้เราเนี่ยตรวจเช็ค ไอ ดี และตรวจข้อมูลส่วนบุคคลด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะ กูเป็นพนักงานนี่กูสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลได้ด้วยเหรอ ถุงดำ เจอละ อันนี้น่าจะเป็นอ่าลิ้มแกะครับ ลิ้มแกะ นะ เอา ช่างเป็นค่ำคืนที่สวยงามนะครับ โอเค อุ้ย เกมมีฟิสิกส์ด้วยนะ เห็นภาพแบบนี้ เอ้ย ผมชอบอะ ตรงนี้น่าจะมีรถเข้ามาได้เปล่า เพราะมันเหมือนมันเนี่ย มันเปิดประตูได้นะครับ อ่าฮะ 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 กล่องว่างเปล่า เอ้ย เราต้องปิด ปิด ปิด ปิดประตูครับ ปิดประตู ปิดประตูให้หมดฮะ มันอันตราย โอเค เสร็จละ ไปที่ shelf แล้วเช็ค ลูกค้าของคุณมีบางคนเป็น Doppelganger คุณจะต้องอ้าว มาแล้วเหรอ อ่าสวัสดีครับลุง แป๊บหนึ่งนะ ผมเอ่อเพิ่งมาใหม่วันแรก คุณจะต้องถามคำถามห้าคำถามนะครับ กับอ่าลูกค้าของเรา ถ้าหากเอ่อมันมีอะไรที่น่าสงสัยเนี่ย อ๋อ นายคงจะเป็นเด็กใหม่สินะ ยินดีต้อนรับสู่เอ่อสุสานนะไอ้หนู นายคงจะกลัวใช่ไหมล่ะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับนายเอง ก่อนอื่นสแกนบัตรประชาชนของฉันซะ โอเคลุงนะ ชื่อคลายดอลสัน กดคลิกเพื่อสแกน โอเค success ชื่อคลายดอลสัน เป็น sheriff เลยเหรอ กดที่นี่เพื่อถาม อ๋อโอ้เจ๋งมากเลย ทีนี้กดที่ตัวฉัน แล้วก็ถามฉันเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่ฉันใส่ มักจะใส่ชุดตลอดนะครับ แล้วก็มักจะใส่แว่น แล้วถ้าหากผมถามเรื่องวันเดือนปีเกิดก่อนล่ะ ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลย เออแต่ตะกี้มันขึ้นสีเขียวนะครับ นั่นคือ human response โอเคฮะ อุ้ยมีช่อ whitelist Steam นะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะมาในตัวเต็มเนาะ อ่า ผม whitelist หมดแล้วนะครับ เกมนี้รอแน่นอน มักจะใส่เครื่องแบบ ใช่ มักจะใส่เครื่องแบบเลย อ๋อ คือเรากดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถามแบบนี้ โอ้โห อันนี้มันเสียอันนี้ป่ะ เหมือนเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนมันจะเสียตรงนี้ โอ้ ชิบหายแล้วครับ แม่งเอ้ย โอเค ถามอะไรมาก็ได้เลยไอ้หนู โอเค งั้นทำไมคุณลุงหัวโล้นครับ <laughs> โอ้เยี่ยมมากเลย แล้วก็อย่าไปเครียดล่ะ มันไม่มีเวลาจำกัด นายจะถามเอ่อลูกค้าตอนไหนอย่างไรก็ได้ โอเค ไงต่อ โอเคฮะ เอ่อ โอเค เรียบร้อยฮะ เอาไม่เอาไป ลุง เอาเจ๊ โทษโทษโทษครับ โทษโทษ อ่า สวัสดีครับเจ๊ตะกี้ที่ผมตกใจเนี่ยผมเอ่อดีจ้า คืนนี้ที่โรงพยาบาลเนี่ย วุ่นวายมากเลย ฉันเลยคิดว่าจะมาหาซื้ออะไรสักอย่างสองอย่างกลับไปกินที่บ้านน่ะ น่าจะเป็นพยาบาลนะครับ หรือหมอนะ สแกนหน่อย บอนนี่แมคครีนะครับ โอเค บอนนี่แมคครียังอยู่นะครับ หัวโล้นนะครับ เป็นนางพยาบาลจริงด้วย แล้วก็บางครั้งก็จะใส่แว่นนะครับ โอเค ถาม โอ้ใช่ ฉันถอดแว่นก่อนที่จะมาที่นี่น่ะ อืมเอ้ยแป๊บหนึ่งนะ เราสามารถ search แบบลอง search หาเผื่อมันมีข้อมูลเปลี่ยนเป็นภาษาบอนนี่จริงๆเหรอ ถ้าหากเป็นบอนนี่ต้องอยู่ในร้านพิซซ่านะ คุณรู้ไหม บอนนี่แมคครี โอเคก็ข้อมูลจริงครับ โอเค เรื่องแขนขานะครับ ก็นี่ไง แขนขาฉันก็ยังมีอยู่ทั้งคู่ไง หรือว่านายอยากจะให้ฉันโชว์นิ้วให้ดูด้วยอีกไหมล่ะ เอาโดยเฉพาะนิ้วกลางอ่ะใจใจเย็นครับเจ๊ ผมแค่มาเช็คเฉยๆเสื้อ กระเสื้อสครับของฉันไง วันนี้ฉันยุ่งมากเลยไม่มีเวลาเปลี่ยนก่อนจะมาช้อปปิ้งเนี่ยแหละ โอเค เหลือคำถามสองข้อนะครับ อ่ะ เรื่องหัว ใช่แล้วล่ะ ฉันเนี่ยโกนผมตัวเองเพราะว่ามันจะง่ายต่อการทำงาน เวลาทำงานที่โรงพยาบาลเนี่ย ผมมันจะได้ไม่ร่วง โอ้ แปลว่าคุณคือของจริงครับ เอาไป เฮ้ย เราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย <coughs> สวัสดีครับ เอ้ย ว่าไงพวก ฉันมาหาของกินนิดหน่อยเออไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรโอ้ไม่มีให้สแกน และ ไอ ดี มัน <laughs> กระดาษเนี่ยนะ นาธานคาร์โลเว นาธานคาร์โลเว นี่ครับมี ตายแล้ว deceased นะครับ ตายแล้ว ผมว่าเราไม่ต้องถามอะไรที่มันอ้อมค้อม ถามตรงๆไปเลย ทำไมมึงตายแล้ว Doppelganger Detect ฆ่ามันซะ เออคุณลูกค้าครับ ตอนนี้คือทางคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันประสบปัญหานะครับ ก็คือผมหาข้อมูลของลูกค้าแล้ว มันไม่มีตัวตน มันบอกว่าคุณตายไปแล้วครับ ซึ่ง เออมันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ เออ แปลว่าคอมเนี่ยมันพัง ให้ผมเอ่อได้ทำการซ่อมก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อะไรผมมันอยู่แถวๆนี้ โอ้โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยสาวมา สาวมา เออ คุณลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมแค่ตาฝาดครับ อ่า สวัสดีครับ อุ้ย ขอบคุณนะครับที่ชม คุณจูเลต้า แกนเกอร์เหรอ ชื่อแปลกๆฮะ โอเค ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาคล้ายกันเลยแต่คนละชุดนะ เป็นช่างประปา ทำไมใส่ชุดแอร์โฮสเตสอะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีพวกเศษดินแบบพวกคราบสกปรกนะครับ ติดมาจากการทำงานด้วย แล้วก็มักจะมัดเป็น poly hair poly hair เนี่ยก็คือแบบ อ่า มัดรวบอะครับ อ่ะหางม้าหางม้า <coughs> ผมอยากจะถามว่าพี่สาวเป็นแอร์โฮสเตสหรือเปล่าทำไมถึงใส่ชุดนี้ครับ ใช่จ้ะ สายการบินของฉันเนี่ยอยากจะทำให้พวกเราเนี่ยดูดีมากๆเลย แต่ช่วยเก็บเป็นความลับสำหรับเราสองคนหน่อยนะ ฉันแค่ขี้เกียจถอดชุดออกน่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมเก็บของให้ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคิดตังค์ให้ เอ้ย เหมือนว่ามันจะมีรถขนของมาส่งนะเนี่ย เปิดประตู วู้ฮู้ เข้ามาเลย เข้ามาเลยพี่ ถอย ถอย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ถอย โอ้โอ้โอ้พี่ พี่ พี่ What ก่อนอื่นเลย ขอทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ มีคนโทรมาอะไรตอนนี้ ผมไม่รับโทรศัพท์อ๋อเวรกรรม วิกับดักว่ะ ฮิฮิผมรู้แล้วผมจะเล่นอะไรดี อันนี้เราเอาไปปิดประตูได้เหรอ มันเป็น barricade นะครับเนี่ย เอาไว้ barricade ประตู นี่ไง ปิดได้ครับ แปลว่ามันน่าจะต้องมีอันนี้แน่นอนเลยอะ มีเฟสแบบให้เราแบบ ปกป้องร้านเงี้ยเหรอ ป้องกันร้านเงี้ย เฮ้ย เกมดีนะเนี่ย ไหนใครมาโทรมา เอ้ยเพื่อนคือเอ่อฉันเอ่ออยู่ข้างๆร้านของนายเลยอะรถของฉันมันสตาร์ทไม่ติด ฉันต้องการความช่วยเหลือ นายเออออกมาช่วยฉันได้หรือเปล่าอ่ะ นี่แหละครับ ของที่เอาไว้ใช้สำหรับการซ่อมรถ โอ้ แล้วทำไมต้องโทรมาฮะ ฉันจะเชื่อนายได้ดีหรือเปล่านะ อย่าเข้ามา อ้าวอ้าวหมดแล้ว วิ่งวิ่ง มันยิงไม่ตาย มันไปแล้ว มันกันกระสุนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งของผมด้วยอะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ว ผมฆ่าคนบริสุทธิ์เปล่าวะผมระแวงเกินไป ไม่ <laughs> เอ่ย เออคุณตำรวจขอโทษทีนะครับพอดีเออเด็กใหม่เขาทำเขาทำเนื้อวัวตกนะครับเออขอโทษนะครับคุณเออ รีบเร็วเลย ผมมีงานต้องไปทำ เรื่องของคุณตำรวจสิครับกูก็มีงานต้องไปทำเหมือนกันน่ะอย่ามาเล่นกันเข้าใจไหม เอ้ยจากเน็ตจริงด้วย ไรอัน ก็คือเป็นหน่วยที่ตรวจสอบพวกคนที่ไม่ใช่คนนะครับหน่วยล่า Doppelganger นั่นแหละครับ ใช่แล้วล่ะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าเจ้าพวก Doppelganger พวกนี้เนี่ยยังไม่ฉีกคุณเป็นชิ้นๆดังนั้นซึ้งใจเอาไว้ซะ เออคือมึงขี้โม้หรือเปล่าตะกี้มันเพิ่งกระโดดลงมาจากรถเพื่อที่จะมาฉีกกูเป็นชิ้นๆพี่ชายมึงไปอยู่ไหนมานี่กูถามจริงที่มึงถามแบบนี้มันเป็นหน้าที่ของมึงเหรอ พี่หุบปากไปชู่ โอเค shift เราเสร็จแล้วนะครับหมายถึงกะเราเสร็จแล้วเราก็ต้องขึ้นไอ้นี่ขึ้นรถบัสไปในก่อนไปเอาปืนไปด้วย ลุง ลุงเฮ้ยไม่มีคนขับเหรอเนี่ย <laughs> ฆ่ามนุษย์ไป ลบสิบห้าเหรียญ four star rate bonus อ๋อก็คือยิ่งเราทำ perfect เนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับ <coughs> ผมขอขอบคุณเหล่า membership สุดน่ารักของช่องนี้ด้วยนะครับพวกเขาคือกลุ่มคนที่สนับสนุนผมโดยแท้ true เลยล่ะขอบคุณทุกท่านที่มีชื่ออยู่วันนี้จริงๆนะและหากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมด้วยแล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับคุณจะได้ดูคลิปของผมเร็วขึ้นมีเซิร์ฟเวอร์ Discord ที่เข้าได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นและมีชื่อเป็นเครดิตขึ้นขอบคุณทุกคลิปแบบนี้อีกด้วยนะครับท้ายนี้แล้วก็ฝาก Membership ไว้ด้วยนะ เฮ้ยผมกลับมาพร้อมกับปืนทุกคนเฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไหมไหนๆก็มาละเอ้ย บอร์ดวันนี้มันมีพวกคนทรยศในหมู่พวกเรานะครับมันมีกลุ่มลัทธิอะไรสักอย่างนะครับที่เอ่อสนับสนุนพวก Doppelganger ซึ่งพวกมันถูกเรียกว่า Assimilation Order เหรอ What the hell was that? พี่เขาเมาเฉยๆหรือเปล่าโอเคพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ โรเจอร์คอนลอยนะครับ เหมือนจะเมา เดี๋ยวนะ หน้าตาเหมือนกันเหรอ หน้าตามัน เสื้อขาดลุ่งลิ่งเลย ในนี้ก็ขาดลุ่งลิ่งเหมือนกันตอนนี้ retire แล้วก็คือเกษียณแล้วนะครับไอ้ด้านล่างที่แต่งตัวสกปรกนี่ก็พอเข้าใจได้แต่ว่าแต่คือมีหนวด ไหนอะหนวดอะ หุบปากนะ แล้วก็เช็คบิลไอพีเร็ว <laughs> โอเคแล้วทำไมอ่ะพี่โซซัสโซเซแบบนี้พี่ เออกูไม่ได้เบาบอกแล้วไง มีปัญหาอะไรวะ ไม่มีหรอกพี่แต่ไอ้นี่มีโทษทีครับตะกี้คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย อันนี้เป็นแค่การแสดงนะครับเป็นแค่ความบันเทิงเท่านั้นไอสิ่งที่ผมพูดไม่เพราะไปให้คิดว่ามันคือการแสดงเท่านั้นนะครับ เอออย่างน้อยเราก็ได้ตังค์นะ เอ้าเดี๋ยวเราต้องใส่ถุงก็โทษทีพี่ผมพนักงานใหม่พี่ขอโทษ โอ้เดี๋ยว โอ้ สวัสดีค่ะฉันชื่อเจดค่ะทำไมเสียงพี่ใหญ่จังอะคือเออผมอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งอะคือพี่พี่มาจากไหนครับพี่เดินออกมาจากข้างนอกยังไม่แม้แต่จะหยิบของแล้วทำไมถึงมีของแล้วเอามาวางได้อะแป๊บนึงนะ ไม่มีงานทำนะครับ โอเค อ๋อไม่ต้องสงสัยดิฉันไปหรอกค่ะคือดิฉันเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงแตกเนื้อสาวและรูปที่ถ่ายนั่นก็คือตอนเด็กนะคะ อ๋อคือผมไม่ได้สงสัยเออพี่สาวหรอกครับแค่แบบเออผมเข้าใจแดดประเทศไทยมันอาจจะร้อนไปหน่อยใช่ไหมล่ะฮะเออผมก็นี่ฮะผมลืมทาครีมกันแดดเหมือนกันซึ่งมันเออ เฮ้ยวันนี้เจอแต่ลูกค้าแปลกๆฮะเออเฮ้ยปืนแล้วนะเฮ้ย นี่แกยังอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่าถ้าหากแกอยากก็รีบเอาเงินใส่กระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้ แต่ว่าผมมีอีกตัวเลือกหนึ่งอืมแบบเนี้ยแบบเนี้ยบ้าหรือเปล่ามาปล้นคนถือปืน <laughs> ตะกี้มันบอกเลยครับว่าปืนมันเป็นปืนปลอม <laughs> แม่งเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมันใกล้มาเรื่อยๆเว้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันมองไม่เห็นเหรอครับสักครู่ครับพอดีเอ่ออ่าพอดีเด็กที่เพิ่งมาใหม่ครับคือเขาชื่อว่าวิลเลียมเขาเอ่อเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งถูกจ้างมาแต่ทำงานไม่ได้เรื่องเลยเห็นไหมเขาทำซอสมะเขือเทศหกไปทั่วร้านเลยนอกจากทั่วร้านแล้วยัง หน้าร้านแถวปั๊มเนี่ยก็ยังทำหกอีกไม่เข้าใจเขาจริงๆเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมกลับมาให้บริการสวัสดีพี่ชาย อ่าพี่ชายคือทอมมี่ใช่ไหมโอเคมาดูกันไม่มีงานทำนะว่าแต่ เสื้อผ้าพี่ไปไหนวะ อ่าฮะ เอ้าผมกดผิด <laughs> ก็ โอ้ยแม่งเอ้ยเร็วเกินไป เสื้อผ้าเหรอครับ ใช่ก็แบบว่าข้างนอกนี่มันค่อนข้างร้อนเลยนายรู้ไหมก็แบบเลยว่าจะมาหาอะไรหมายถึงหาซื้ออะไรกลับบ้านสักหน่อยพี่ไม่มีงานทำใช่ไหม ก็กำลังหางานอยู่เนี่ยแหละ โอเค เรียบร้อยครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว พี่ลืมของเหรอพี่ แป๊บหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้เออพี่มาแล้วไม่ใช่เหรอ เออพี่ครับ ระวังหน่อยนะน้อง มันอยู่ทุกๆที่เลย น้องจะรู้สึกเหมือนว่ามันแอบจ้องน้องอยู่ ซึ่งใช่ มันแอบจ้องน้องอยู่จริงๆ คนเดิมเลย ผมไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริงอะเนี่ย หุ้ยทุกอย่างมันดูเป็นมนุษย์หมดเลยอะมันมีตรงไหนที่ผมอันนี้ไหมเนี่ย บ้าจริง ผมต้องพลาดอะไรสักอย่างไป แฝดไม่น่าให้ชื่อเหมือนกันดิช่างแม่งเลย โอเค พี่ถอยมาเลย ถอยมาเลย อืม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 เติมของก่อน อุ้ย นายอำเภอเหรอสวัสดีครับนายอำเภอ กลับมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหเดินผ่านเลย ระวังด้วยนะครับ ฉันกลับมาแล้วเอาคุณคลายนี่เอง งานใหม่นี่เป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าหนูฮะ นายยังรอดอยู่ก็หมายความว่านายน่าจะทำงานนี้ได้ดีเลยทีเดียว ฉันเนี่ยภูมิใจในตัวนายมากเลยนะเจ้าหนูเอ้ย มีไม่กี่คนหรอกนะที่จะทำงานในที่อันตรายแห่งนี้ งานนายเนี่ยอันตรายพอๆกับของฉันเลย แต่กลับไม่มีใครเห็นค่างานของนายเลย แต่ฉัน ฉันเห็นค่าในตัวของนาย หวังว่ามันจะเป็นกำลังใจให้กับตัวของนายได้นะ ซึ้งเลยลุง ซึ้งเลยไม่เคยมีใครพูดกับผมแบบนี้มาก่อนเลยลุงแต่แป๊บหนึ่งนะลุงผมผมผมขอเติมสต็อกก่อนลุง เดี๋ยวผมไปร้องไห้ต่อ <coughs> โอเค ลุงน่าจะลุงจริงนะ น่าจะลุงจริงผมว่า นี่ไง มีลายเซ็นด้วย ของจริงครับของจริงใส่อุ๊ยผมเชื่อใจลุงว่ะ ให้ทั้งใจเลยลุง เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว อะไร ลุง ลุง โอ้โอ้ว้าว ชิบหายละ เฟรดดี้มาหรือเปล่า โอ้ ผมปล่อยให้เอ่อ Doppelganger ตัวหนึ่งนะครับสาแบบหมายถึงซื้อไอ้ของตรงนี้ไปได้ ตอนนี้มันได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างหลัก และกำลังจะมาถึงที่นี่ภายใน หกสิบ วิ ด่วนเลย ด่วนเลย ปิดให้หมด ทัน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 กับดักก่อน ทันทันทุกอย่างทันสิบวิด้านหน้านี่ อุ๊ยมีเสียง มีเสียงด้วย หลังร้าน มาหลังร้าน โอเค หลบก่อน หลบก่อน บ้าเอ้ยไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย What?
คือถ้าหากมันติดแท็บแล้วก็ ตีพวก barricade เนี่ย มันก็จะ ออกไปจากร้านเอง ขอนะวาย อิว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  โอ้ยโดนระเบิดเหรอ มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้สิปืนปืนปืน ปืน โอ้ยโอเคแบบนี้ได้แบบนี้ได้ ชิบหายชิบหายแล้ว มาด้านหลังเฉยเลย ไม่ ไอ้กดผิด นี่แหละ โอ้โอ ตอนนี้ผมเหมือนขังตัวเองทุกคน แต่ไม่เป็นไร ปิดเอาไว้ แล้วก็เปิดอีกทีนึง ไม่ได้ โดน มายัง อ้าว <laughs> บ้าเอ้ย ว่า ลุงคลายของเรานี่นะ อ๋อไอตัวแมงมุมใช่ไอที่มันด้านหลังหรือเปล่าที่มันเอ่อเขียนเอาไว้ว่ามันมองไม่เห็น โอเคค่อยว่ากัน กลับบ้าน ฆ่าคนไหมผมฆ่าคนแปลว่าคนแรกมันใช่ อุ้ยจบแล้ว พระเจ้าผมอยากเล่นเกมนี้ต่อมากเลยอ่ะมันมีโหมด Endless หรือเปล่าอ่ะอยากเล่นมากแบบ เฮ้ยมันมีบอกด้วยฮะว่า customer คนไหนที่ไม่ใช่มนุษย์ด้วยนะขอบคุณที่เล่นเกมของเรานะครับถ้าหาก enjoy demo เนี่ยก็อย่าลืมไป whitelist ใน Steam นะครับซึ่งผม whitelist เอาไว้ละมันทำได้ง่ายแบบฟรีๆเลยกดที่ไอคอนตรงนี้แค่สองคลิกเนี่ยก็จะช่วยผู้พัฒนาได้มากแล้วนะครับคนไหนบ้างที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับเรามาเช็คดู บอนนี่เป็นมนุษย์นะครับ Doppelganger นี่ไง นาธาน พลัมเมอร์คนนี้ไม่ใช่มนุษย์นะครับเป็น Doppelganger ที่ผมยิงไป มนุษย์มนุษย์คนนี้ผม <laughs> คนนี้เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยผมปืนลั่นอะปืนลั่นนะครับปืนลั่น โรเจอร์ก็มนุษย์ครับ อันนี้ Doppelganger ก็ใช่ เนี่ย น้องสาวเขาตายแล้ว เฮ้ย ผมจะไปรู้ได้ไงว่าน้องสาวเขาตายแล้ววะ แม่งเอ้ย แปลว่าผมต้องพลาดอะไรสักอย่างแน่นอนดิ จบแล้วครับ ทุกคนชอบเกมนี้กันหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมสนุกมากๆเลยแหละครับ ตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังอยากเล่นต่ออีกเลย ถ้าหากชอบเกมนี้หรือคลิปแนวแบบนี้เนี่ย ผมฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้รับรู้และทำคอนเทนต์เกมแนวแบบนี้ให้มากขึ้นนะครับ จะได้เพิ่มความหลากหลายให้กับคอนเทนต์ที่ผมทำ และอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ นั่นคือกำลังใจที่คุณสามารถทำให้ผมได้แบบฟรีๆเลยล่ะ และถ้าหากชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ผมฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในอนาคตนะครับ สำหรับตอนนี้เราคงต้องบอกลากันแล้วครับ บาย